เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของดีตอนตีสามนะครับ <laughs> วันนี้วันนี้วันนี้เรามีนัดอัปเดตของ map Steal a Brainrot นะครับก็คือตอนตีสามนะตอนนี้ผมมาคือตอนตีสองห้าสิบห้านะอีกห้านาทีเนี่ยจะเป็นอัปเดตแล้วนะคุณดูนะแล้วก็ในอัปเดตครั้งนี้นะผมไปดูใน Discord มาเนี่ยมันมีของดีมาด้วยนะครับอ่ามันจะเป็นการดิวของนะคือเราเนี่ยต้องหา Brainrot นะครับมา craft ตัวที่เขากำหนดนะครับสมมติเขากำหนดตัวนี้มาเป็น six seven อย่างเงี้ยกับเจ้าอ่าตาลาเลตาลาล่าเราก็หามาให้เขานะครับเพื่อที่เราจะ craft ตัวตัวนั้นออกมาให้มันกลายเป็นอีกตัวหนึ่งได้เลยเอาง่ายๆคือไม่ต้องลุ้นว่าเราจะได้ตัวไหนมันมีตัวออกมาให้ craft เลยเราแค่หาตัวนั้นมาใส่มาให้ได้แค่นั้นเองถ้าที่ผมไปดูใน Discord มาแล้วก็เห็น leak มาเนี่ยคือมันต้องใช้สองตัวนะครับนั่นก็คือเจ้าชิลิงชิลี่แล้วก็เจ้าโลสคอมบินาเชียนนะครับผมมีทั้งหมดสองตัวนี้แล้วนะคุณดูนะแล้วก็ได้ทำการเตรียมรหัส LungNai เอาไว้แล้วด้วยเพื่อที่จะแบบว่ามาลองดึง buff ดูนะว่าเราจะได้ buff กี่ล้านนะคุณดูนะหวังว่าเราจะได้สักห้าหกร้อยล้านนะครับ <laughs> โอเคนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ถึงยี่สิบไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง LungNai ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Grow a Garden map เก้าสิบเก้าคืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบงานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ เอ เอฟ เค ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย เอ เอฟ เค หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับตอนนี้คือง่วงนอนมากๆเลยหลังจากที่ผมอ่าไลฟ์สดใน TikTok เสร็จใช่ไหมครับคุณดูนะ <laughs> ผมก็รอประมาณชั่วโมงนึงนะครับเกมนี้ก็จะอัปเดตแล้วโอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากอ่าคนดูตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผมอันนี้คืออะไร Brainrot Hi everyone อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอาคือผมสามารถตก Brainrot แบบนี้ได้เลยเหรอฮะหรือยังไง <laughs> หรือยังไงไอ้ผมมีเบ็ดอ่ะฮะโอ้ต้องต้องรีบคลิกด้วยโอ้โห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 รีบคลิกรีบคลิกเร็ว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 เดี๋ยวคลิกไม่ทันเดี๋ยวคลิกไม่ทันอืมอืมอ่า
Los Orcalitos.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว Los Orcalitos เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณดูผมขอเปิด auto click กัน <laughs> มาผมเปิด auto click แล้วครับไหนลองดูซิว่าเราจะได้ไหม Include new index อ่ะมี new index สองตัวเหรออืมแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับตกปลากันตกปลากันอือขึ้นมา
Draconi Moneta.
โอ้โหได้ Brainrot God อย่างเดียวเลยอะ secret อยู่ไหน secret อยู่ไหนมี secret หรือเปล่าเนี่ยขออีกตัวหนึ่งสิเฮ้ยเฮ้ยมีสีแบบนี้ขึ้นอย่าบอกนะว่ามันคือ secret อย่าบอกนะว่ามันคือ secret
Graipus Medusi.
โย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 โอ้ยได้ไก่พุทธเมนูซี่แปดล้านคุณดูเฮ้ยถามจริงอันนี้อะไรอู้เราสามารถซื้อของได้อ่ะซื้อเลยนี่ยูนิสิบห้า rebirth โอ้โหแย่เลยผม rebirth แค่เท่าไหร่เองเนี่ยอ่ะแต่อย่างน้อยเราก็ซื้อได้คูณสาม luck นะครับอืมได้ความโชคดีคูณสามนะคุณดูนะอ่าแล้วแบบตรงนี้เข้าไปได้ไม่ได้โอเคครับขอบคุณครับ <laughs> อุ้ยแล้วมี active luck คูณสี่มันเกี่ยวกับการตกเบ็ดไหมอะตกปลาไหมมันช่วยเรื่องการตกปลาไหมคุณดู แล้วก็ในนี้คือ อ่านี่ครับมีของ craft มาให้แล้วนะครับ เจ้า Los Spooky เนี่ยเราต้องหาเจ้าตัวขี่จักรยาน แล้วก็ Los New My Hotspot แล้วก็มันนี่มันนี่ป๊อกกี้หนึ่งตัวนะครับ ที่ผมมีเนี่ยคือตัวนี้ครับคุณดู เจ้าชีลิงชิลี่กับเจ้า Los Combination นะครับ มันสามารถเอาไป craft ตัวหนึ่งได้นะครับ เป็นอ่า Evil Don อ่าถ้าจะไม่ผิดมันคือ Evil Don ครับถ้าที่ไปดูใน leak มาแล้วคุณดูนะ W Update เอ้ยมัน W Update แล้วรอบเนี้ยรับรอบนี้มันต้อง W Update แล้วแซมมี่นะ บอกเลยว่าของดี ของดีแน่นอนละเออแซมมี่ add new brainrot in Brainrot Trader เฮ้ยเฮ้ยไหนดูซิ add ตัวไหนมา add ตัวไหนมาแซมมี่ add ตัวไหนมาไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยซิ add ตัวไหนมา อ่าโอ้โหลาแกนเหรอ add ลาแกนมาเนี่ยนะแซมมี่อ่าขอแบบตัว Evil Don ได้ไหม <laughs> Evil Don ได้ไหมมีของ craft ของ Evil Don อยู่อะแต่แซมมี่ไม่ add มาให้ว่ะแล้วผมจะ craft ยังไงเนี่ยอ่ะ bro secret หายหมดเลย เฮ้ย อุ๊บอะไรเนี่ยแซมมี่ โอ้โหแซมมี่แย่เลยแซมมี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะแซมมี่นะเออเออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง add ของใหม่มาอ่ะอ้าว อ่าอ่าอ่าฮะอ่านี่ไงนี่ไงมาแล้วคุณดูนี่ไง Los Combination กับชิลิงชิลี่โอเคสวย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 ไปไปไปผมยกเลย ผมไปยกเลย ผมไปยกเลยนี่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 ผมมีเจ้าชีลิงชีลี่อยู่นะครับอ่าชีลิงชีลี่มาชีลิงชีลี่ชีลิงชีลี่ยัดเข้าไปเลยเดี๋ยวดูซิอ่าฮะแล้วก็ Los Combination หนึ่งตัวนะครับคนดู จากนั้นผมก็จะได้ของดีมาแล้วนะ ไหนของดี Los Combination มามามา Los Combination มาเออยกมาเลยยกมาเลย ยกมาแล้วก็ยัดใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขอขายสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับอ่ะขายตัวนี้ไปแล้วกันอ่ะเพื่อพื้นที่ว่างของเรานะครับคุณดูนะ แล้วก็เอารหัสลุงนวยมาอยู่ใกล้ๆด้วยอ่ารหัสลุงนวยมารหัสลุงนวยมา อ่า good luck for the brainrot อ่า good luck trading brainrot นะครับนี่ผมได้ตัวนี้มาโอ้โหมีตัวนี้ด้วยเหรอสิบสามล้านต่อวิแต่ผมอยากได้ตัวนี้ ผมอยากได้ตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้น ยกเลยไหมคุณดู เอาเลย เอาเลย เอาเลย
Orcaledon.
มาโอคาเลโดเอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ โอ้ยเกือบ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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกมอ้ายเกือบแล้ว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 โอกาเลดอนโอกาเลดอนสี่สิบล้านนะครับคุณดูนะอืมโอกาเลดอนโอกาเลดอน
Orcaledon. Orcaledon.
มาเถอะพี่ buff อะ buff อะพี่มาเถอะโอ้โหยังไม่ติดสัก buff เลยคุณดู buff มันติดยากจังเลยเนี่ย อู้ย buff ติดยากจัดทุกคนนะผมมีอยู่แค่แบบสองตัว
Orcaledon.
ผมมีตัวหลักกับตัวรอง <laughs> โยกไปโยกมาอยู่นี่แหละ เออ มันจะติดสัก buff ไหมเนี่ย อื
Orcaledon.
ม ตัวอื่นติด buff กันเพียบเลยยกเว้น secret ที่ผมกำลังดึงไปดึงมาอยู่นะคุณดูนะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันไม่ติด buff เลยวะ มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าโอ้ยติด buff แล้วติด
Caledon.
buff แล้วเว้ยติด buff แล้วเว้ยโอกาเลดอนผมติด buff แล้วเว้ยสองร้อยสี่สิบล้านทุกคนสองร้อยสี่สิบล้านว่ะ
Orcaledon.
เออเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมันติด buff ว่ะมันติด buff ว่ะคุณดู เราต้องหลบ เราต้องหลบมหันตภัย เราต้องหลบมหันตภัยล้างโลกนะครับ อ่า เราต้องหลบมหันตภัยล้างโลกให้ได้ โอเคโอเคโอเคยังยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับคุณดูนะ เราต้องหลบให้ได้นะครับ อืม แล้วเราก็รีบซื้อ
Orcaledon.
อ่าโอเค สลับกันไปสลับกันไป ไม่ได้ถึงห้าร้อยล้านปะวะ ผมขอให้มันถึงนะครับ ผมขอให้มันถึงห้าร้อยล้านนะคุณดูนะ ผมภาวนาให้มันไอ้ไอ้ไอ้
Nubini Pizzanini.
ซื้อโอ้ยซื้อได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ bro ยังรอดยังรอดอยู่ bro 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 ติดติดใช่ป่ะติดใช่ป่ะติดใช่ป่ะคุณดูติดใช่ป่ะเหมือนจะเห็นติดนะเหมือนจะเห็นติด buff อื่นด้วยนะตอนนี้เป็นสามร้อยหกสิบล้านแล้วก็ดู let's go โอ้โหสามร้อยหกสิบล้านแล้ว let's go สวยเลยครับติด buff เครื่องบินว่าติด
Orcaledon.
buff เครื่องบินว่าสามร้อยหกสิบล้านคนดูห้าร้อยล้านได้ไหมขอห้าร้อยล้านได้ไหมอ่ะ เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเกมโอ้โหโดนเหลี่ยมเรียบร้อยเลยคนดู <laughs> จบแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้วทุกคนเเดินเข้าไปในตัวลุงรวยเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหได้แค่สามร้อยหกสิบล้านอ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่ายังดีนะยังไม่ขาดทุนนะครับถ้ามาเรื่อยๆเซสกิฟิวฮะสกิฟิวใครฟิวอะไรวะใครฟิวอะไรวะคนดู
Guerrero digitale.
ไม่มีไม่เห็นจะมีฟิวอะไรเลยนี่ bro what ฟิวเออ what what ฟิวอะไรเซมี่เซฟิวอะไรวะ มั่วซั่วไอ้พวกนี้นี่ เออมาฟงมาฟิวโอ้เหลือจะเชื่ออ่ะหมุนไปโอเคเรียบร้อย หมดแล้วนะครับอืมเฮ้ยเฮ้ยมีตัวนี้มามีตัวนี้มาอ่ะฮะ
Guerriero digitale.
เวดี้โรดิจิตาโร secret secret ก็ดู secret ของดีนะครับไหนดูซิตัวนี้มีอะไรครับอีกบ้างเนี่ยตัวนี้โอ้ รถฮอสปอร์ตแล้วก็ Spooky and Pumpkin โอ้โหได้ตัวนี้เหรอได้ตัวร้อยล้านนะแต่แบบผมว่าน่าจะหายากนะครับอันนี้ก็คือนิวเคลียร์แล้วก็กามาระ and มาดุงดุงโอ้ยสองตัวนี้นี่คือโคตรยากเลยนะก็ดูยากมากโอ้ มีแต่ตัวยากๆให้ผมได้ craft ทั้งนั้นเลยอ่า Santa Fuel Machine ไหนอะ bro ไหนอะ Santa Fuel Machine ไม่ใช่อาทิตย์นี้ใช่ไหมตกปลาดูหน่อยสิว่าเราจะได้อะไร มาดูกันหน่อยสิว่าคนดูถ้าผมตกปลาเนี่ยผมจะได้อะไรนะอืมเอา radioactive อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโดนโดนไฟซัดมามาขอตัวดีขอตัวดีๆขอตัวดีๆแซมมี่แซมมี่มา ดึงเบ็ดขึ้นมาขอตัวดีๆแซมมี่ secret secret มา
Botito Auratito.
เออก็ secret จริงนะ <laughs> แต่ secret มันกากไง เออแซมมี่ส่ง secret ตัวกากมาให้ด้วยโอเคขอบคุณมากนะแซมมี่นะอ่าเดี๋ยวผมขายตัวพวกนี้ออกไปก่อนตัวพวกนี้มันไม่ค่อยจำเป็นนะครับมันกระจ้อยล่อยนะครับคุณดูนะเอ้าอีเวนต์ตกปลาไปแล้วถูเอ้ยกะว่าจะตกอีกซะหน่อยแซมมี่ขออีกรอบได้ป่ะอ่ะมาแล้วเว้ย fishing มาแล้วมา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 ได้เวลาตกปลานะครับได้เวลาตกปลานะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไปตกตรงนี้ดีกว่านี่ผมไปตกตรงนี้ดีกว่านี่ใกล้ๆตรงนี้เลยดีกว่านะอ่าเพื่อความง่ายแล้วก็เผื่อจะได้ buff อื่นด้วยนะครับคุณดูนะผมมาตกตรงนี้ดีกว่าอู้ได้แล้วได้แล้วมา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 ติดแล้วจ้าปลากินเบ็ดแล้วเอ้ย brainrot กินเบ็ดแล้ว brainrot กินเบ็ดแล้วดึงขึ้นมา
Squala nana.
ว่าสกอลาน่านะ <laughs> โอ้ยได้ brainrot ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ brainrot ง่ายขนาดนี้เลยอุ้ยเอาแล้วสารเคมีมาอีกแล้ว สารเคมีเรามาอีกแล้วนะ
Tralalelo tralalà.
โอ้ยทาราเล่โรทาราล่ามาทำไมวะเนี่ยมามามาแซมมี่ซัดมาขนาดนี้แซมมี่จะไปแล้วแน่เลย
Squala nana.
เออแซมมี่จะไปแล้วนะคุณดูนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการ boost คุณโชค boost โชคคูณสี่หนึ่งชั่วโมงโอ้โหชั่วโมงหนึ่งเลยล่ะ ชั่วโมงหนึ่งเลยล่ะแซมมี่ไม่ให้ไปนอนหน่อยล่ะ อื
Bananita dolfinita.
มได้ตัวกากๆมาด้วย <laughs> เอาว่ะรอบนี้ดึงยากรอบนี้ดึงยากผมว่า secret แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ซี
Los orcali.
อ๋อไม่ใช่วะ <laughs> Good luck base skin เหรออ้าวมี base skin ใหม่แล้วเนี่ย โอ้ aquatic ใช่ไหมแล้วก็ radioactive ใช่ไหมโอ้มีสองอันเลยเหรอ อู้คนดู อ่าฮะ ของเกี่ยวกับปลา โอเค ของเกี่ยวกับปลาเหรอ แล้วติด buff aquatic หรือหรือยังไง อ่าน่าจะปิดติด buff aquatic นะครับ โอ้ ผมก็ได้มาหลายอย่างเหมือนกันนะ อ๋อไม่ใช่ คือเราต้องตกให้ได้ โอเค อ่า ตก โอ้เราสามารถตกได้พวกนี้ด้วยเหรอ เวอร์น่ะ ไม่น่ามั้งอะไรมันจะขนาดนั้นก็ดู ถ้าผมตกได้ตัวหายากสุดก็คงก็คงแบบสุดยอดนะนะ bye everyone bye bye ครับแซมมี่นะ เดี๋ยวไปเจอกันครั้งหน้านะครับ วันอ่าวันพุธนะคนดู Taco Tuesday ตกกันต่อทุกคน <laughs> ตกกันต่อแปดนาทีนี้มาลุ้นกันว่า secret จะมาสักตัวไหม ซึ่งแบบตอนที่ผมดู มานะ
Trippi troppi.
ตอนแรกนี่แบบได้ secret เยอะมากนะครับคุณดูนะ ได้ secret แบบตัวเบิ่มๆเลย แต่ตอนนี้คือ secret ไม่ออก <laughs> ได้แต่ตัวกำๆนะครับ เฮ้ยรอบนี้มีลุ้น รอบนี้มีลุ้นว่ะ secret ไหม secret ไหมสี่สิบครั้งสี่สิบครั้งคือ
Guarana.
Brainrot God คนดูอ่าสี่สิบครั้งคือ Brainrot God ถ้าต่ำกว่านี้คือระดับกากละ อ่า ถ้าแบบดึงยากๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มีโอกาสได้เป็น Brainrot God กับ secret ค่อนข้างสูงนะฮะ
Graipuss Medussi.
นี่ไง ก็ไก่พุสเมดูซี่ไง secret มาอีกหนึ่งแล้วนะคนดูนะ ผมว่าห้าสิบครั้งเนี่ยเบเอ่อ secret ตัวหายากสุด นี่
Extinct Tralalero.
มีอู extinct มาด้วยทาราเลโล extinct ทาราเลโลอ่ะตกไปตกไปของตัวลุงนวยนะครับ พื้นที่ว่างยังเยอะอยู่เลยนะแต่ของผมนี่พื้นที่ว่างไม่มีเลยนะคุณดู <laughs> พื้นที่ว่างค่อนข้างแน่นเอียดเลยนะ เฮ้ย secret ปะเนี่ย
Los Tralaleritos.
เฮ้ยโลซาลาเลลิโตสว่า โอ้โห นี่เบ็ดเวลหนึ่งนะเนี่ยคนดูนะ
Las Tralaleritas.
อืมลาซาลาเลลิตาโอ้โหห้าล้าน โอ้โห secret ของดีทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เฮ้ย secret มันล้นตัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหทาราลิตาลาลาล่าห้าล้าน M ไม่ใช่ห้าล้าน M ห้า M ห้า M ห้าล้าน M มาจากไหนเนี่ย secret รอบเนี้ยขอ secret ได้ไหมรอบนี้ขอ secret หน่อยได้ไหม
Las Tralaleritas.
เอ อลาสตาลาเลลีตาติด diamond ด้วยนะคุณดูนะ โอ้ดูดิ อ่าฮะของดีเพียบเลย
Graipuss Medussi.
โอ้ What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้สามสิบกว่าๆไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ได้ไกลพุทธเมดูซี่มาเลยเหรอ secret สองสามตัวแล้วนะเนี่ย <laughs> ของดีหลายตัวแล้วนะ อ้าว หมดแล้ว โอเคครับกำลังยื้อยื้อปลาเยื่อปลามันๆเลยคุณนะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ของที่เราต้องการนี่เลย Orcaledon นะครับ ตัวนี้สามร้อยหกสิบล้านเลยนะ ยกเลยได้ไหม
Orcaledon.
<laughs> ยกเลยแล้วกันนะครับ Orcaledon ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าพวกกล่องนะกล่อง lucky box นะครับ ที่แซมมี่เสกมาให้นะ มาเดี๋ยวให้ลุงนวยมาเปิดให้เลยดีกว่า มาครับลุงนวยเชิญมาเปิดพิธีนะครับ อ่ะเปิดให้หมดทุกกล่องเลยนะครับ เปิดทีเดียวเลยนะ ไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้น ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็ถือว่าสมหวังในระดับหนึ่งแล้วนะครับอืมก็ได้ของดีๆมา buff หลักร้อยล้านเหมือนกันนะฮะอ่าฮะโอเค secret หนึ่งตัวนะครับ Black Hole Ghost นะ ส่วนกล่องนี้ล่ะนี่ Spooky Lucky Box ไอ้ไอ้นี่ลุ้นมาก ไอ้นี่ลุ้นมากว่าจะมีของดีหรือเปล่า ลุ้นมา ลุ้นมา Spooky Spooky บ้านไหม Spooky King Kong ทุย <laughs> เอามาทำไมในคิงคองเนี่ยไหนมาดูซิบ้านเรามีอะไรบ้างอ่ะมี lucky นี่ lucky block แอดมินเปิดไป ลาแกน combination ไปลาแกนไป six seven ไปเออนั่นแหละครับ six seven เวอร์ชันลอสบนบนที่โทส <laughs> เดี๋ยวดูข้างบนซิมีกล่องอีกไหม กล่องโอ้ไม่น่าเหลือแล้วแหละเดี๋ยวผมขอเก็บแค่ secret ที่ราคาห้าล้านขึ้นแล้วกันนะครับส่วนที่เหลือคือปล่อยๆไปเลยนะคุณดูนะอ่าเผื่อที่เราจะได้แบบว่าไม่ต้องมาขายบ่อยๆด้วยนะครับไอตัวนี้ก็ปล่อยไปเลยอืม ขายออกไปนะครับ secret จอบจอบซาโฮจอบจอบซาโฮก็ขายไปตัวนี้ก็ขายไปแล้วกันนะครับคุณดูนะอ่าอ่ะนี่ก็คือของ secret ทั้งหมดที่ผมได้มานะก็มีแค่นี้เลยมีแค่นี้จริงๆ <laughs> ตัวนี้สองร้อยล้านนะครับตัวนี้สามร้อยหกสิบล้าน ยี่สิบเก้าล้านแปดล้านล้านหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งนี้นะครับเก้าล้านอันนี้แปดล้านเจ็ดล้านแล้วก็สามล้านแล้วก็ล้านเดียว <laughs> มีประมาณนี้ส่วนตัวนี้นะครับทางฝั่งของลุงนวยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะอืมตัวนี้สามล้านตัวนี้สองล้านตัวนี้ห้าแสนนะครับข้างบนมีไหม ข้างบนอ่ะตัวนี้ ห้าจุดห้า ล้านนะครับก็ประมาณนี้เลยอืมเหลืออีกสองนาทีนะครับสองนาทีซึ่งเอ่อไม่รอได้ไหม <laughs> ง่วงนอนมากๆแล้วนะคุณดูนะผมง่วงมากจริงแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนเช้าเนี่ย <laughs> เราต้องทำงานบ้านอีกแล้วก็ตัดคลิปอีกนะครับคุณดูก็เหนื่อยมากๆเลยนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันจากไปกับหน้าต่างตรงนี้เลยนะคุณดูนะอ่ะเอาเป็นว่าก่อนไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆ